แต้วณฐพรโพสต์ภาพคู่ไฮโซไนเรียกได้ว่าเป็นกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ มีชาวเน็ตจำนวนมากได้ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนางเอกสาวคนดังแต้วณฐพรกับนักธุรกิจหนุ่มหล่อไฮโซไนประไนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีดีกรีความหวานไม่แพ้คู่อื่นสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรกับนักธุรกิจหนุ่มหล่อไฮโซไนประไนที่ตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันก็มักตัวติดกันควงคู่กันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เลยทำให้เห็นโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักผ่านทางช่องทางโซเชียลของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้ง จนแฟนๆต่างพากันเชียร์เพราะอยากให้คู่นี้มีข่าวดีเรื่องวิวาห์ในเร็วนี้ค่ะ ล่าสุดสาวแต้วได้ออกมาโพสต์คลิป ภาพทริปทะเลคู่กับไฮโซไนแฟนหนุ่มพร้อมเขียนแคปชั่น หลังจากภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแต่ก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สังเกตว่า นั่นพุงของน้องน้อยๆ หรือกล้ามท้องจริงๆ อาจมีข่าวดีในเร็วๆนี้ค่ะ